ได้ยินไหมคะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม ได้ยินนิดนึง ว้าว ได้ยินนิดนึงแล้ว ขอบคุณพระเจ้า พระเยซู
ลองพูดดู
พูดค่ะ พระเยซู อ่าอ่าโอเค เยี่ยมเยี่ยมได้หนึ่งแล้ว พระ เยซู โอ้
โอ้เขาได้ยิน
โอเค ยอดเยี่ยมมาก ค่ะ
พูดได้ไหมคะ
เออเก่ง
ลองดูไหมคะ
อ่าพระ เย ซู เย้
โอ้เขาได้ยินนะ
เก่งทั้งคู่เลย ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม เอาพูดใหม่ พูดพร้อมกันนะคะ ทั้งสองคน อ่า พระ พระ ว่าพร้อมกัน พระ พระเย ซู โอเค ยอดเยี่ยม เก่งมาก เก่งมาก
ได้เลยนี่
เดี๋ยว ว่าตามนะ พระ เย ซู เข้า มา ใน ชีวิต ลูก เชื่อ ใน พระ เย ซู
ได้ได้
สู้ สู้ ไม่ต้องชี้ สู้ โอเค ว่าตามพระ เย ซู เชิญ เข้า มา ใน ชีวิต ลูก ลูกรัก พระ เย ซู อา เมน อ่า โอเค ได้แล้ว <laughs> ขอบคุณพระเจ้า
สวัสดีค่ะลุงผู้ใหญ่ปกติพี่จูลี่กับพี่จูรัน
จุลัน
ก็คือสามารถพูดได้ไหมคะ
ไม่ไม่สามารถพูดได้นะ
ค่ะ เป็นเวลาประมาณกี่ปีแล้วคะ
ก็อายุตอนนี้ร่วมห้าสิบห้าสิบกว่าปี
ห้าสิบกว่าปีนะคะ
ครับ
แล้วเมื่อกี้หลังรับการอธิษฐานลุงผู้ใหญ่เห็นว่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ พูดได้ พูดได้แล้วก็ได้ได้ยิน เพราะเพราะน้องเขาตอบ ตอบว่าได้ยิน ได้ยินแล้วก็พูด
พูดตาม
พูดตาม
ค่ะ
คือพูดตามแล้วก็พูดได้ชัด พูดได้ชัด แต่ว่ามันมันเป็นการเริ่มวันแรกวันนี้
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมคะ
นั่นแหละ อ่าขอบคุณพระเจ้าเลยครับ ขอบคุณ
เย่
ค่ะ
พระเจ้ามากเลยครับ
เย่ปรบมือ
ค่ะ
เลย
ให้พระเจ้าหน่อยนะคะ
ค่ะ